สวัสดีค่ะทุกท่าน SPSaypan ค่ะ หรือว่าป่านศรีชนีมีของนะคะ จากเพจ SPSaypan ค่ะ วันนี้นะคะปั่นก็จะมาเมาท์มอยเรื่องอ่า cleansing ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นอ่าที่เรียกง่ายๆว่าที่เช็ดเครื่องสำอางอะคุณ แต่ว่าเป็น cleansing water ออกใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็น biore นะคะ Makeup Remover นะคะ เป็น cleansing water ตัวใหม่ของ biore นะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทไทยนะคะ ปั่นซื้อมาจากวัสันนะคะ แล้วก็เอ่อปั่นลองใช้ได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยสะอาดดีอะคุณ คือจริงๆแล้วตอนตอนนี้มันก็ตีหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ดิฉันก็ควรที่จะไปแบบอาบน้ำนอนแล้วอะไรอย่างนี้ ก็เลยคิดว่าเออ เอ้าสักนิดนึงอัดคลิปกันนิดนึงนะคะ ก็มาดูกันว่าตัวนี้นะคะ มันพิเศษยังไงนะคะ ซึ่งสิ่งแรกเนี่ยที่ป่านชอบเลยเนี่ยก็คือตัวมันเองเนี่ยเป็นคนที่แพ้ oil คือแบบไม่ว่าจะ cleansing ที่เป็น oil ที่เป็น remover อะไรเงี้ย คือที่มันเป็น oil อะไรก็ตามเนี่ยค่ะ ก็คือป่านจะแพ้หมดเลย ก็คือแบบใช้ปุ๊บเนี่ยจะเกิดสิวอุดตัน คือแบบฉันพยายามคิดว่าเฮ้ยฉันก็ล้างสะอาดนะเว้ย แต่ก็แบบฉันก็แอบมีสิวอุดตันหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะตลอด แล้วก็พวก cleansing milk อะไรเงี้ยก็คือจะแบบใช้ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวปั่นเองเนี่ยปั่นจะชอบที่เป็นแบบ cleansing water นู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่มี cleansing water เยอะมาก หลายตัวมาก แล้วก็รีวิวเยอะมาก สิ่งที่เราแนะนำเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เราใช้เองจริงๆอ่าแล้วก็อย่างเช่นตัว biore ตัวนี้นะคะ เราก็ใช้เองนะคะ ก็เลยอยากที่จะเมาท์มอยกันนะคะ ข้างหน้าเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยส่วนผสมที่มันสำคัญที่ดิฉันชอบนะคะ คือจะเป็นแบบว่า white tea extract อะไรอย่างเงี้ยทำให้ผิวนุ่มกระจ่างใสนะคะ แล้วก็เอ่อช่วยลดปัญหาสิวอะไรอย่างงี้ แล้วก็จะมีช่วยเกี่ยวกับเรื่องอ่ามีน้ำแร่ธรรมชาตินะคะ ก็คือจะแบบว่าทั้งทำความสะอาดทั้งบำรุงไปในตัวเลยนะคะ ตัวนี้ก็สิ่งที่ชอบแน่ๆเลยเนี่ยก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นปราศจากแอลกอฮอล์ไร้สีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันไม่มีน้ำมันนะคะ แล้วก็มันอ่อนโยนกับทุกสภาพผิวค่ะ โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะคะ ก็เช็ดหน้ากันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เช่นเคย ดึงขนตาปลอมออกนะคะ ทีละชิ้น คือแบบคุณอย่าตกใจนะคะ เพราะว่าดิฉันก็เช็ดหน้าให้ดูหลายรอบแล้วนะคะ โอ้โห <laughs> ความหมวยเริ่มปรากฏแล้วนะคะ ก็โอเค แต่ว่ารอบนี้นะคะ ก็จะลองทดสอบครึ่งหน้านะคะ ครึ่งหน้าเนี่ยก็คือจะใช้ biore นะคะ แล้วก็อีกครึ่งหน้าเนี่ยก็คือจะใช้เป็น cleansing อื่นนะคะ ซึ่ง B เหมือนกัน เออ ทดสอบกันเลยป้าว่า B กับ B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  อันไหนดีสุดนะคะ โอเคนะครึ่งแรกกันดู
โอเคค่ะ เช็ดที่ตรงหน้านะคะ
โอเค ดีนะคะที่ยังเป็นชะนีที่มีคิ้วนะคะเช็ดออกก็ยังมีขนคิ้วอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่าจากชะนีแปลงร่างเป็นแม่ชีอะไรอย่างเงี้ย โอเค ส่วนที่ตานะคะมันก็จะใส่สำลีแบบนี้นะคะแล้วก็โปะไปแป๊บหนึ่ง คือปกติเนี่ย cleansing ทั่วไปเนี่ยที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะที่มันมีแอลกอฮอล์เนี่ยไปก็จะไม่ค่อยกล้าใช้กับตาเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันแสบไงคุณคือแบบเข้าตาแล้วแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตาฉันจะเป็นไรหรือเปล่าวะอะไรอย่างงี้มันมีแอลกอฮอล์มีน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คืออันนี้มันวางใจได้คือมันแบบ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีแบบพวกแบบน้ำมันอะไรเงี้ยค่ะที่เราแพ้เออ ก็โอเคก็ดี นะ โอเค เห็นไหมคะ คือมันสามารถเช็ด remover ก็คือเป็น eye remover ได้เลยโดยที่เราไม่แสบอ่ะก็ขอแอบดูกระจกนิดนึง นะคะ โอเค คือแบบอัศจรรย์มากเลยคุณเช็ดมัสคาร่า ซี เอ ออกด้วยนะคะของก็ดีจริงๆคุณค่ะ เพราะว่ามัสคาร่า ซี เอ เนี่ยคือแบบเป็นอะไรที่มันแบบหลุดออกยากมากนะคะแต่มันออกก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบน่าพอใจแล้วคือมันก็เนี่ย จบ เธอฉันไม่แสบตา ดีมากเลยอ่ะ หมวยนะคะข้างหนึ่งเหลืออีกข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งเนี่ยคือเรารู้ๆกันดีอยู่แล้วนะคะว่ายี่ห้อ B ยี่ห้อ B ซึ่งแบบไม่กล้าเอาถุงมานะคะเพราะว่าเออเราก็ใช้เหมือนกันแต่ว่าเราจะไม่เอามาเช็ดตายี่ห้อ B ตัวนี้เนี่ยคือปั่นไม่กล้ามาเช็ดตาเพราะว่ามันแสบมากนะคะก็ โอเควันนี้นะคะก็จะลองเอามาเช็ดคิ้วดูเพราะว่าคิ้วก็ใช้ตัวที่เป็น gel liner เหมือนกันนะคะเป็นยี่ห้อ B อ่ะลองมาเช็ดตาดูนะคะโดยที่โดยที่ไม่ได้ใช้กับ inner นะคะเพราะว่ากลัว ก็โอเค แสบอะเออไม่ค่อยดี ไม่ดีแล้วค่ะโอเคเรายุติยี่ห้อ B บี หนึ่ง ไว้แค่นี้นะคะเพราะมันเริ่มแสบแล้วโอเคต่อไปนะคะก็คือจะเป็นยี่ห้อ B เหมือนกันซึ่งขายในท้องตลาดค่อนข้างแพงมากเลยอีฉันก็เป็น B อ้วนๆนะคะ <laughs> เป็น B อ้วนๆของเรานะคะก็ เราก็จะลองเช็ดตาดูนะคะ ยี่ห้อ B อ้วนๆก็คือ เช็ด ไม่แสบ แต่ไม่ออก เก๋ปะล่ะคุณ เช็ดไม่ออกนะคะ เช็ด inner liner เช็ดอายไลเนอร์ไม่ออก ดูสิ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ หน้าป่านก็สะอาดหมดเรียบร้อยนะคะ สะอาดหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ ก็ เอาเป็นว่าเราก็จะสรุปให้ฟังนะคะ ก็คืออตัว biore ตัวนี้นะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทไทย ซึ่งมันก็ สามร้อยมิลลิลิตร นะคุณ แล้วก็มันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย คือลองใช้มาอาทิตย์หนึ่งเต็มๆเนี่ย มันก็ไม่ทำให้เกิดสิวอุดตันเลยนะคะ ก็คือ หน้านี่เกลี้ยงมากเลยนะคะ แล้วก็ใช้กับตาเนี่ยไม่แสบนะคะ ไม่เหมือนกับยี่ห้อ B และยี่ห้อ B ในท้องตลาดนะคะ ซึ่งก่อนอันนี้อาจจะแนะนำแต่ว่ามันใช้กับตาไม่ได้คุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้าเกิดว่าอยากตัวเดียวจบเนี่ย ก็คือตัวนี้นะคะ ก็อาจจะตอบโจทย์ชีวิตชะนีที่แต่งหน้าอย่างเรานะคะ <laughs> ก็ส่วนตัวปั่นเองนะคะ ก็ปั่นก็จะให้ความสำคัญเรื่องการทำความสะอาดหน้ามากเลยคุณ สังเกตว่าเราจะรีวิว cleansing บ่อยมากกว่าใครเพื่อนเลยนะคะ เพราะว่าคือเมื่อก่อนอ่ะคือเคยแบบหน้าแหกไง โดยการที่แบบว่าเราใช้แบบรองพื้นหรือว่า บี บี หรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยที่เราแต่งหน้าเข้าไปนะคะ แต่ว่าเราล้างหน้าไม่ถูกวิธี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีสิวไง คือถ้าเกิดว่าเรา ใช้ cleansing นะคะ ในการที่จะแบบล้างหน้าเช็ดหน้าถูกวิธีเนี่ย เราก็จะไม่เป็นสิวนะคะ แล้วก็จะหน้าใส <laughs> อยู่ยงคงคงกระพันนะคะ แล้วก็จะสวย สองพัน ปีนะคะ โดยที่เราจะหน้าเนียนแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ นี่ก็ดึกมากแล้วนะคะ อีฉันก็เริ่มตาลอยแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ติดตามกันนะคะ ว่าคลิปหน้าเนี่ยปัจจะเมาอะไรนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ขอไปล้างหน้าอาบน้ำนอนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ